สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาไปเช็คเวลาโฆษณาสตรีมค่ะ ว่าเราขาดเหลืออะไรบ้าง แล้วก็เหลือเวลาเท่าไหร่นะคะ ไปเช็คกันเลยค่ะ กดเข้าไปที่ Facebook ของเรานะคะ แล้วก็ไปดูตรงแดชบอร์ดมืออาชีพค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ จะเห็นคำว่า คู่มือ โหมดมืออาชีพนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เลือกคำว่าวิธีใหม่ๆในการสร้างรายได้นะคะ จะเห็นคำว่านโยบายการสร้างรายได้ของ partner ค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ เลื่อนลงมาค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ จะเห็นคำว่าตรวจสอบสิทธิ์ในการสร้างรายได้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยค่ะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ เลื่อนลงมานะคะ ข้างล่างค่ะ จะเห็นคำว่า หลัก ปฏิบัติที่ดีที่สุดเพื่อให้มีสิทธิ์ใช้งานนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ กดเข้ามาแล้วนะคะ เราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ เลื่อนลงมาค่ะ จะเห็นคำว่าผู้ติดตามเพจของคุณไม่ถึง 500 คนนะคะ ข้างบนตรงผู้ติดตามเพจของคุณนะคะ จะมีคำว่าตรวจสอบสิทธิ์การใช้งานเพจค่ะ เรากดเข้าไปเลยนะคะ กดเข้าไปแล้วค่ะ เราจะเห็นคำว่าดูข้อกำหนดนะคะ เรากดเข้าไปค่ะ แล้วก็ไปเลือกคำว่าตรวจสอบสิทธิ์การใช้งานสำหรับเพจของคุณนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ กดเข้ามาแล้วนะคะ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ จนเจอคำว่า สถานะแล้วก็ชื่อของ Facebook หรือเพจของเรานะคะ จะเห็น3จุดค่ะ เล็กๆค่ะ เรากดเข้าไปที่ตรง3จุดเล็กๆนะคะ หรือว่าเราเช็คสถานะก่อนก็ได้ค่ะ ว่าพร้อมให้ตั้งค่าอะไรได้บ้างนะคะ กดเข้าไปตรง3จุดเล็กๆด้านข้างได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นคำว่าคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์ค่ะ เนื้อหาที่มีแบรนด์นะคะ เครื่องมือสร้างรายได้อื่นๆค่ะ เราก็ต้องเข้ามาตรงคำว่า เครื่องมือสร้างรายได้อื่นๆนะคะ เลื่อนมาด้านข้างค่ะ จะเห็นลูกศรนะคะ เรากดเข้าไปที่ลูกศรเลยนะคะ ไปเช็คข้อมูลค่ะ ว่าเรา มีอะไรที่ตรงตามเกณฑ์บ้างแล้วนะคะ แล้วก็ยังขาดเหลืออะไรที่ต้องทำค่ะ เรากดเข้าไปเช็คได้เลยนะคะ กดเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเห็นคำว่า โฆษณาสตรีมค่ะ เรากดตรงคำว่า ดูเกณฑ์ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ก็จะมีคำว่าผู้ติดตามจำนวนนาทีที่รับชมนะคะ วิดีโอที่มีการใช้งานต่อเนื่องนะคะ ว่าเราทำไปเท่าไหร่แล้วค่ะ สามารถเช็คตรงนี้ได้เลยนะคะ